เราถึงไม่แปลกใจนะครับว่าใครที่ได้ฟังคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะฮะสสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยขึ้นอภิปรายเป็นคนแรกและสิ่งที่คุณชาดาสะท้อนและก็พูดให้คนทั้งประเทศได้ยินเนี่ยนะฮะเพราะเขามองว่าพรรคก้าวไกลนี่เป็นอันตรายจริงๆขณะที่เขาพร้อมจะโหวตเลือกถ้าพรรคก้าวไกลยอมถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก้าวไกลยังไม่ยอมนะฮะยังดันทุลังต่อเดี๋ยวลองไปฟังย้ำผมตัดมาบางท่อนเนี่ยนะฮะให้ได้ฟังว่าแนวคิดของคุณชาดาเนี่ยมองสถานการณ์เรื่องนี้อย่างไรและมองก้าวไกลอันตรายต่อประเทศชาติอย่างไรเชิญครับ
มีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลว่าถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจะให้นายพิธาไปลงสัตยาบันในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งมีสาระสำคัญว่าสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆหลับตานึกเลยครับพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเรามาอยู่เนี่ยไปถูกฝรั่งมังค่าสอบสวนวันนี้เนี่ยจะไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วยท่านไม่ต้องไปด่าสวท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้ามท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองท่านยังไม่ยอมเลยครับผมดูพฤติการท่านกูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกูเหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอเกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอผมเรียนท่านด้วยความเคารพครับ ถ้าไม่ได้พระเมตตาของระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เลือกตั้งหรอกครับท่านไม่มีทางได้ร้อยสี่สิบที่นั่งครับผมพูดได้เลยท่านลองไปพม่าอเมริกาช่วยอะไรได้ ทหารมันยิงดิ้นหมดวันนี้เหมือนกันครับประเทศนี้ถ้าไม่มีในหลวงไม่มีสถาบัน ลุงตู่กับลุงป้อมไม่กลับบ้านง่ายๆหรอกครับ <laughs> มีแต่จะลาก เอ็ม สิบหก มาเล่นกับพวกคุณซึ่งไปแล้วก็ถือว่าโชคดีครับท่าน วันนี้ท่านมีส่วนที่จะนำปมในการขัดแย้งสู่บ้านเมืองนี้ท่านเก็บมันใส่กระเป๋าไม่ไม่ได้เหรอสามร้อยนโยบายเนี่ยไอ้นโยบายหนึ่งเนี่ยใครก็รักพ่อรักแม่ตัวเองถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ยิงกันระเบิดแน่เมืองเนี่ยประเทศไทยนี่เลยครับจะยิงกันที่ผายไว้ปวงหมดผมอาจจะขอเขาว่าขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ววันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ปกปักรักษาเรามามันเป็นยังไงย้ายผมไปคิดเลยว่าก้าวไกลอนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้างหรือเปล่าทำไมท่านไม่ยอมสักนิดถอยสักหน่อยหนึ่ง
นี่คือจากหัวใจของชายที่ชื่อชาดาผมเชื่อว่าได้หัวใจคนไทยทั้งประเทศเหมือนกันนะครับการปลุกเร้าดูรากแนวคิดของพรรคก้าวไกลปลุกเร้าเรื่องนี้มาเพราะมองว่าสถาบันหลักของชาตินั้นมีปัญหานะครับและก็มีการข่มขู่ผ่านแกนนำก่อนหน้านั้นมาอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดสวไม่โหวตผ่านนะฮะระวังจะเจอม็อบแบบมืดฟ้ามัวดินนะฮะพลโทพงศกรรอดชมพูนะอดีตแกนนำอนาคตใหม่ก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันปลุกเร้าเลยนะฮะวันนี้กระบวนการม็อบกระบวนการเตรียมที่จะหยุดงานเพื่อสร้างความปั่นป่วนเตรียมที่จะเจอแน่นอนทั้งประเทศเนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้นอานนท์นำพาก็โพสต์กันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าม็อบออร์แกนิกเตรียมที่จะออกมาแล้วก็กดดันรวมไปถึงคนอย่างนะคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยนะฮะโพสต์ข้อความใน Facebook เนี่ยแชร์ข้อความมาแล้วก็โพสต์ในรายละเอียดเตรียมที่จะเจอม็อบเตรียมถ้าเกิดว่าทำให้ประชาชนสิ้นหวังคือการทำลายชาติถ้าคิดว่าจะปราบปรามได้ตลอดจึงไม่คำนึงถึงหัวใจประชาชนแผ่นดินก็จะต้องเดือดเป็นธรรมดานี่คือสิ่งที่เขาพยายามปลุกเร้าและก็มีการหยิบโยงเรื่องเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาหยิบโยงเรื่องเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาข่มขู่ว่าม็อบจะออกมาแบบนั้นและก็จะทำการแบบที่ควบคุมไม่ได้เรียนทั้งสองนะฮะว่าสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมัน สงบเรียบร้อยลงได้ด้วยพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นใครที่ได้ติดตามดูรายการพี่ต้อยสนธิยานเมื่อคืนชัดครบจบจริงโอ้โหเบรกที่สามพูดอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าแง่มุมเบื้องลึกที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตัดมาให้รับชมบางช่วงบางตอนเอาแบบเด็ดๆของเมื่อคืนนี้ลองไปฟังดูนะฮะเชิญครับ
ระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมฮะ พวกนี้ชอบอ้างว่าประชาชนจะออกมาเหมือนสิบสี่ตุลา คุณไปศึกษาให้ดีนะ สิบสี่ตุลา เวลาเกิดการปะทะกันเนี่ยมันเป็นฝ่ายประชาชนกับทหารซึ่งเป็นเผด็จการอยู่
ฮะ
ในตอนนั้น
อืม
เมื่อปะทะกันแล้วเนี่ยนะ เหตุการณ์จบเพราะอะไร
ด้วยพระบารมี
ถูกต้องครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระบรมวงศานุวงศ์ลงมาคลี่คลายสถานการณ์เรื่องถึงจบลงได้ ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรจะเกิดขึ้นเพราะเวลาทหารปะทะกับประชาชนเนี่ยในฝ่ายทหารก็มีการแตกแยกช่วงชิงอำนาจกันเองแล้วก็จะฆ่าประชาชนเพื่อเป็นเครื่องมือ
ครับ อืม
มาดูพฤษภาสามห้าที่คุณชอบอ้างถึง
ฮะ
พฤษภาสามห้าเนี่ยนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเกิดการปะทะขึ้นมันมีความขัดแย้งซับซ้อนเหมือนกันแม้รุ่นห้านะที่นำโดยพลเอกสุจินดาคราประยูร
อ่าอ่าอ่า
พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินนะเป็นปึกแผ่นนะ
ฮะ
แต่ก็มีฐานบางส่วน
ซึ่งไม่สบายใจอยู่เหมือนกัน
อ่ามันก็แตกๆกันอยู่นะ
อ่าเพราะก่อนที่พลเอกสุจินดาพลเอกเกษตรจะรัฐประหารเนี่ยเพราะรัฐบาลพลเอกชาติชายจะตั้งพลเอกอาทิตย์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและจะปรับการโยกย้ายเพราะฉะนั้นทหารยังมีตัวที่ดุลกันอยู่ วันนั้นเนี่ยนะครับ ทหารเอาจริง ปราบจริงนะ คุณจตุพร นำพามวลชนจากราชดำเนินไปที่รามคำแหง ผม ถูกตามให้ไปที่รามคำแหงไม่ใช่โดยคุณจตุพรละเพราะต้องอันนี้ต้องให้เครดิตหลังจากคุณจตุพรไป อดีตนักศึกษารามประชาชนก็ไปผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไป คุณจตุพรผมเคยพูดฟังคุณจตุพร บอกว่ามึงเป็นใครนะ
ชี้หน้าคุณสนธิญาณนี่แหละ
ชี้หน้า นะจะชักปืนยิงอ่ะนะ อันนี้เรื่องจริงครับ ในวันนั้นคุณจตุพรไม่รู้จักหน้าผมอาจจะได้เคยยินชื่อสนธิญาณมาบ้างเพราะตอนอยู่รามคำแหงสนธิญาณก็ไม่ใช่ธรรมดา
ฮะ
เป็นคนคุมกองกำลังติดอาวุธเหมือนกัน ไว้ยิงกับกระทิงแดง
ครับ
จัดม็อบดูแลเรื่องความปลอดภัยวันนั้นพรรคพวกก็บอกเฮ้ยต้องไปช่วยกันแล้วไปจัดแนว นะไปจัดแนวรบ เพื่อปะทะทหารแต่ผมไป ไปจัดแนวรบไม่ใช่เพื่อให้ไปปะทะกับทหาร เพื่อจะไปถ่วงเวลา ผมทำงานอยู่ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับในขณะนั้น
ครับ
เพราะ องค์กรข่าวที่ผมทำอยู่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ถือหุ้นอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ที่ไหนหรอกครับแต่ต้องพูดให้ฟังแก่แล้วไม่ใช่เพื่อจะอวดอ้างไม่เคยพูด ผมได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ดรเจยุอิสรางกุลณอยุธยา บอกสนธิญาณ คืนนี้จะมีปรากฏการณ์ที่ทำให้ทุกเรื่องหยุดได้
สงบหมด
สงบหมดสนธิญาณไปถ่วงเวลา
อย่าให้ปะทะกัน
อย่าให้ปะทะกัน
อ่า
อ่ะ เรื่องจริงครับ สนธิญาณไม่เคยพูดที่ไหน นะครับ และแล้วคืนนั้นที่พูดแล้วน้ำตาจะไหล
ด้วยพระบารมีอีกครั้งหนึ่ง
เพราะไม่อย่างนั้นคืนนั้นตายกันเป็นเบื่อ
เละเละฮะเละ
ในรามคำแหงปืนผมก็เยอะ
เละเทะ
ทุกครั้งที่เรื่องจบเนี่ยจบเพราะพระบารมี วันนี้นะ คุณออกมาขู่และคุณนึกว่า จะกลัว เมื่อก่อนนะ เวลาจะเกิดการรัฐประหารเนี่ยเขากลัวอะไรเขากลัวอเมริกา นะโอ้โหจะบอยคอตจะตัดบัญ
จะตัดการค้าขายตัดระบบการเงินคว่ำบาตรสารพัดอย่าง
สวิต การเงินการค้าขาย คว่ำบาตรสารพัดอย่าง โอ้โหพม่าทำมาสองปีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตายด้วย
เพราะโลกมันเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
ดุลของสหรัฐกระจอก ผมถามนี้ ว่าถ้าเกิดแรงปะทะ เพราะคุณจุดไฟขึ้นไม่ใช่ผมจุด แล้วทหารก็ออกมาระงับ แล้วตายกันเป็นเบื่อ เวลาทหารเขาออกมาระงับอย่าลืมว่าเวลาประชาชนปะทะกันเนี่ยทหารไม่ได้โดดเดี่ยวนะเว้ย ขอโทษนะไม่ใช่พูด
มันจะต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่กับทหารอยู่แล้ว
ถูกต้องฟังผมนี่แหละ
อ้าวนี่พูดกันตรงๆนะอ่า
แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทหาร
ฮะ
รัฐประหารแต่ถ้าสถานการณ์มันไปถึงนั้นมันต้องเดินไปถึงนั้นอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ครับติดตามชมเต็มๆได้อีกครั้งนะฮะไปดูย้อนหลังได้รายการชัดทบจบจริงนะครับก็ได้ติดตามกันสถานการณ์น่าเป็นห่วงเพราะมันมีกลุ่มคนที่ไปปลุกปั่นปลุกเร้าพยายามจะสร้างสถานการณ์ให้เป็นแบบนี้แต่ข้อเท็จจริงวันนี้สังคมเขารู้เท่าทันนะสังคมเขารู้เท่าทันแล้วนะครับก็รออย่าไปสร้างเงื่อนไขก็แล้วกันนะด้วยความห่วงใยจากคุณสันติยานนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วผมและทีมงานขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ